เรามาทำความรู้จักเพลโตกันค่ะ ประวัติของเพลโต เพลโตเกิดเมื่อ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ปีถึง สามร้อยสี่สิบเจ็ด ปีก่อนคศ เพลโตเป็นนักปรัชญาชาวกรีกโบราณที่มีอิทธิพลอย่างสูงต่อแนวคิดตะวันตก เขาเป็นลูกศิษย์ของโซกราตีส เป็นอาจารย์ของอริสโตเติล เป็นนักเขียน และเป็นผู้ก่อตั้งอะคาเดมีซึ่งเป็นสำนักวิชาในกรุงเอเธนส์ เพลโตใช้เวลาส่วนมากสอนอยู่ที่อะคาเดมี แต่เขาก็ได้เขียนเกี่ยวกับปัญหาทางปรัชญาไว้เป็นจำนวนมาก โลกปัจจุบันรู้จักเขาผ่านทางงานเขียนที่หลงเหลืออยู่ ที่ถูกนำมาแปลและจัดพิมพ์ในช่วงการเคลื่อนไหวด้านมนุษยนิยมค่ะ ผลงานของเพลโต ในงานเขียนของเพลโต เราจะพบการโต้เถียงเกี่ยวกับรูปแบบของการปกครองแบบทั้งเจ้าขุนมูลนายและแบบทั้งประชาธิปไตย เราจะพบการโต้เถียงเกี่ยวกับผลของสิ่งแวดล้อมและผลของพันธุกรรม ต่อสติปัญญาและอุปนิสัยของมนุษย์ ซึ่งการโต้เถียงนี้เกิดขึ้นมานานก่อนการโต้เถียงเรื่องธรรมชาติและการเลี้ยงดู ที่มีขึ้นในช่วงเวลาของฮอบส์และล็อก และยังมีผลต่อเนื่องมาถึงงานเขียนที่ก่อให้เกิดการโต้แย้ง เช่นหนังสือ The Measure of Man และ The Bell Curve เรายังจะพบข้อคิดเห็นที่สนับสนุนอัตวิสัยและปรวิสัยของความรู้ของมนุษย์ ที่มีผลมาถึงการโต้เถียงสมัยใหม่ระหว่างฮูมและคาน อภิปรัชญาของเพลโต ผลงานที่เป็นที่จดจำที่สุด หรืออาจเป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเพลโต ก็คืออภิปรัชญาและทวิภาค ที่มักเรียกกันว่าในอภิปรัชญา ลัทธิของเพลโต หรือถ้าเรียกให้เกินจริง สัจจนิยม อภิปรัชญาของเพลโตได้แบ่งโลกออกเป็นสองมุม คือ โลกของรูปแบบ และโลกที่รับรู้ได้ เขามองว่าโลกที่รับรู้ได้รวมถึงสิ่งของต่างๆในนั้น คือสำเนาที่ไม่สมบูรณ์แบบจากรูปแบบที่คิดคำนึงได้ หรือแนวความคิด โดยที่รูปแบบเหล่านั้นจะไม่เปลี่ยนแปลง และอยู่ในสภาวะสมบูรณ์แบบเสมอ การทำความเข้าใจกับรูปแบบเหล่านั้นจะต้องใช้สติปัญญา หรือความเข้าใจเท่านั้น อย่างไรก็ตาม แนวคิดของการแบ่งแยกนี้ ได้มีการค้นพบมาก่อนหน้านี้ เพลโตในปรัชญาของโซโรเอสเตอร์ โดยเรียกว่าโลกมิโน และโลกกีติ รวมถึงแนวคิดเกี่ยวกับรัฐอุดมคติที่โซโรเอสเตอร์เรียกว่า ชาริวาค่ะ แนวคิดเกี่ยวกับการศึกษาของเพลโต เพลโตมีแนวคิดเกี่ยวกับสังคมปรัชญาว่า สัญชาตญาณใฝ่ของมนุษยชาติ เป็นพื้นฐานขั้นแรกของระบบสังคมที่มีแบบแผนของมนุษย์ มนุษย์สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ สามารถสั่งสอน อบรม และเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของมนุษย์ในสังคมให้ดีขึ้น และสุดท้ายค่ะ ทัศนะทางจริยธรรมของเพลโต ทัศนะทางจริยธรรมของเพลโตพอสรุปได้ว่า ความดีคือภาวะสมบูรณ์ของชีวิต ภาวะสมบูรณ์ดังกล่าว ประกอบด้วยส่วนประกอบที่สำคัญสามอย่างคือ หนึ่ง ส่วนแห่งเหตุผล เพลโตหมายถึงจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นบ่อเกิดของสติปัญญา สอง ส่วนเวทนาหรือความรู้สึก ตั้งอยู่ที่ทรวงอก เป็นที่รวมความรู้สึกต่างๆ และเป็นบ่อเกิดของคุณธรรม สาม ส่วนแห่งความอยาก กิเลสตัณหา ความอยากมี ความอยากได้